ประชาชนคนไทยมีอยู่ เจ็ดสิบ ล้านคน คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดอาจจะมีเลข ประมาณ หนึ่ง ล้านคนหรือ สอง ล้านคนเท่านั้น อันนี้ต้องประเด็นด้วยนะครับ เราต้องแคร์คน หกสิบแปด ล้านคนด้วย อันนี้ประเด็นประเด็น ส่วนประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการประโยชน์ทางการแพทย์ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ เราก็ต้องพิจารณาว่าเป็นเห็นประโยชน์ทางการแพทย์เนี่ยต้องมองว่า เอ๊ะ แล้วระบบ สุขภาพของ รัฐบาลหรือของรัฐในเวลานี้เนี่ย มันไม่เพียงพอหรอ ที่จะเอามารักษาโรคประชาชน เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบสุขภาพให้มากๆด้วยว่าทำไมประชาชนทั่วไปจึงไม่สามารถ เข้าถึงการบริการทางการแพทย์ได้ เราจึงต้องมาเรียกร้อง ในส่วนที่ต่างๆเหล่านี้ครับ เราก็ต้องตอบเป็นปัญหานี้ด้วย ไม่ใช่ว่าเป็นประเด็นแค่ว่า เอากัญชาหรือกระท่อมมาเพื่อรักษาโรค ก็ต้องตอบโจทย์ว่าแล้วบริการสาธารณสุข บริการทางการแพทย์ ที่มีอยู่เวลานี้ทำไมถึงไม่เพียงพอ กับประชาชนนะครับ อันนี้ อันนี้ผมฟังจากพื้นที่ผมก็ไปพื้นที่บ่อยนะครับ แต่ว่าบางอย่างเราก็ไม่สามารถที่จะพูดอะไรออกมาได้ทั้งหมดนะครับ แต่มองว่า ทำไมยังประชาชน ในยุคนี้ที่ประเทศไทยเราบอกว่าเราก็เจริญก้าวหน้าพอสมควรแล้ว แต่ไม่ และทำไมบริการสาธารณสุขในการรักษาโรคที่จะต้องใช้ยาสมัยใหม่เนี่ย ทำไมถึงไม่เพียงพอ และประชาชนเนี่ยทำไมถึงไม่เข้าถึงยาแบบนี้ มันแพงเกินไปใช่ไหม หรือว่ามันเข้าถึงยาก และประชาชนจึงต้องอาศัยทางเลือก กับยาสมุนไพรบ้างหรืออะไรก็ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องตอบประเด็นปัญหานี้ด้วยว่ารัฐก็ต้องตอบประเด็นว่าทำไมรัฐถึงให้บริการในเรื่องการเข้าถึง บริการทางการแพทย์ไม่ทั่วถึง ยาที่มีอยู่มันแพงเกินไปหรือเปล่า หรือเข้าถึงยาก หมอบริการสาธารณสุขมันมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นประเด็นทางนโยบายแล้วกันครับ ผมก็คงพูดมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็